บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัดรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 12 เดือนสิงหาคมในหัวข้อเรื่อง ระยะก่อนน้ำมันหมดถัง และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม อพยพบทที่ 20 ข้อที่ 1 และ ข้อที่ 8 ถึง 17 นะครับ พระธรรมอพยพบทที่ 20 ข้อที่ 1 และ ข้อที่ 8 ถึงข้อ 17 ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระเจ้าตรัสพระวจนะทั้งสิ้นต่อไปนี้ว่า จงระลึกถึงวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์ จงทำการงานทั้งสิ้นของเจ้า6 วัน แต่วันที่7นั้นเป็นสะบาโตของพระเจ้าของเจ้า ในวันนั้น อย่ากระทำการงานใดๆไม่ว่าเจ้าเอง หรือบุตรชายบุตรหญิงของเจ้า หรือทาสทาสีของเจ้า หรือสัตว์ใช้งานของเจ้า หรือแขกที่อาศัยอยู่ในประตูเมืองของเจ้า เพราะใน6 วันพระเจ้าทรงสร้างฟ้าและแผ่นดินทะเลและสรรพสิ่ง ซึ่งมีอยู่ในที่เหล่านั้น แต่ในวันที่7ทรงพัก เพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงอวยพระพรวันสะบาโต และทรงตั้งวันนั้นไว้เป็นวันบริสุทธิ์ จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า เพื่ออายุของเจ้าจะได้ยืนนานบนแผ่นดิน ซึ่งพระเจ้าของเจ้าประทานให้แก่เจ้า อย่าฆ่าคน อย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขา อย่าลักทรัพย์ อย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน อย่าโลภครัวเรือนของเพื่อนบ้าน อย่าโลภภรรยาของเพื่อนบ้านหรือทาสทาสีของเขา หรือโค ลาของเขา หรือสิ่งใดๆซึ่งเป็นของของเพื่อนบ้าน คุณผู้ฟังครับ2 เดือนหลังจากหนีจากการเป็นทาสในอียิปต์ คนอิสราเอลมาถึงเชิงเขาซีนาย ที่นั่นโมเสสได้ขึ้นไปบนภูเขาเพื่อพบกับพระเจ้าและรับพระบัญญัติ10 ประการ พระบัญญัติเหล่านี้ มีไว้เพื่อนำพาชาวอิสราเอลไปสู่ชีวิตที่บริสุทธิ์ ชีวิตที่พระเจ้าทรงพอพระทัย พระบัญญัติ4ประการแรก เน้นเรื่องความสัมพันธ์ของพวกเขากับพระเจ้า ส่วน6ประการหลังเน้นเรื่องความสัมพันธ์ของพวกเขาต่อกันและกัน นะครับให้สังเกตถ้อยคำในพระบัญญัติข้อที่4ที่ว่า จงระลึกถึงวันสะบาโต ถือเป็นวันบริสุทธิ์ นะครับ พวกเขาควรต้องจำได้ว่า หลังจากที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างโลก พระองค์ทรงพักผ่อนในวันสะบาโตหรือวันที่7และพวกเขาควรทำเช่นเดียวกัน พระบัญญัตินี้ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เป็นภาระหรือข้อจำกัด แต่เพื่อให้พวกเขาได้มีการพักผ่อนที่จำเป็นต้องได้รับหลังจากการทำงาน นะครับ นี่เป็นวันบริสุทธิ์ที่จัดเตรียมไว้เพื่อให้ร่างกายและจิตวิญญาณของพวกเขาได้รับความสดชื่น คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราก็ยังต้องการการพักผ่อนจากการงานและไว้วางใจพระเจ้าให้ทรงจัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นให้แก่เรานะครับ คุณผู้ฟังครับ รถมินิแวนคันเก่าของผมมีหน้าจอที่แสดงอักษรย่อ DTE ซึ่งแสดงระยะทางที่แม่นยำที่รถจะวิ่งได้ก่อนน้ำมันจะหมดนะครับรถรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่ในปัจจุบันมีลักษณะเฉพาะนี้ซึ่งมีประโยชน์มาก เพราะการรู้ว่าสามารถขับได้ไกลแค่ไหนก่อนจะต้องเติมน้ำมันเป็นข้อมูลสำคัญที่จะช่วยไม่ให้รถจอดตายไปไหนไม่ได้ คุณผู้ฟังครับ คุณรู้หรือไม่ว่า พระบัญญัติ10ประการมีตัวแสดงผลแบบโบราณที่คล้ายกับ DTE ซึ่งเรียกว่าวันสะบาโต ในพระธรรมอพยพบทที่ 20 พระเจ้าบอกเราว่าหลังจาก6วัน เราได้ใช้พลังงานที่เปรียบเสมือนน้ำมันจนหมด จงระลึกถึงวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์ จงทำการงานทั้งสิ้นของเจ้า6วันแต่วันที่7นั้นเป็นสะบาโตของพระเจ้าของเจ้า ในวันนั้นอย่ากระทำการงานใดๆคุณผู้ฟังครับ เราอาจถูกล่อลวงให้ละเลยพระบัญญัติข้อนี้ จะว่าไปแล้ว ข้อห้ามเรื่องการโกหก การลักขโมยการฆ่าคน การล่วงประเวณีการโลภ และการบูชารูปเคารพนั้นเห็นได้ชัดเจน แต่การพักผ่อน1วันในแต่ละสัปดาห์มีความสำคัญขนาดนั้นจริงหรือ คุณผู้ฟังครับเราอาจคิดว่าเราสามารถโกงข้อนี้ได้ แต่ของขวัญที่วันสะบาโตมอบให้คือการเชิญชวนให้เราได้พักผ่อน หยุดทำงานและระลึกว่าเรามีสิ่งต่างๆจากการจัดเตรียมจากพระเจ้าไม่ใช่จากการทำงานตลอดเวลาของเรานะครับ ระยะก่อนเติมน้ำมันคือระยะเท่าไหร่ คำตอบคือ6วัน และวันที่7พระเจ้าทรงเชิญชวนเราด้วยความเมตตาให้เราได้พักผ่อน ได้ชาร์จพลังและละทิ้งความคิดที่ว่า ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเรา คุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลา คิดและก็ใคร่ครวญดูว่าคุณคิดว่าเมื่อใดที่การพักจากงานทำได้ง่าย และเมื่อใด ที่ทำได้ยาก และคุณทำอะไรบ้างเพื่อคุณจะสามารถหยุดพักได้ และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้า พระองค์เจ้าข้า เป็นเรื่องง่ายเหลือเกินที่จะเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับข้าพระองค์ แต่ขอบพระคุณพระองค์สำหรับวันสะบาโตซึ่งเป็นการเชิญชวนให้หยุดจากการทำงาน และไว้วางใจในการทรงเลี้ยงดูของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ ต้องการติดต่อมายังสำนักงานภารกิจมานาประจำวันผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243 เว็บไซต์ที่ www.thaiodb.org โทรศัพท์ 02 718 5166 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
จิตใจของข้าสงบ คอยเธอ ต่อพระเจ้าเพียงผู้เดียว ความหวังของข้า มาจากพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งในข้า พระองค์เป็นศิลาเป็นความรอดของข้า เป็นป้อมปราการที่เข้มแข็ง ทรงเป็นพระผู้ช่วย ข้าจะไม่หวั่นไหว เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ข้าขอพักพิงในพระองค์ จิตใจ ของข้า สงบ คอยเธอ ต่อพระเจ้าเพียงผู้เดียว ความหวัง ของข้า มาจากพระองค์ ทรงเป็น ทุกสิ่ง ในข้า พระองค์เป็นศิลา เป็นความรอดของข้า เป็นป้อมปราการที่เข้มแข็ง ทรงเป็นพระผู้ช่วย ข้าจะไม่หวั่นไหว เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ข้าขอพักพิงในพระองค์ พระองค์เป็นศิลา เป็นความรอดของข้า เป็นป้อมปราการที่เข้มแข็ง ทรงเป็นพระผู้ช่วย ข้าจะไม่หวั่นไหว เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ข้าขอพักพิงในพระองค์ ข้าขอพักพิงใน พระองค์